นี่เราก็หนีมาจนเช้าแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะหนีไปที่ไหนต่อ คือเรื่องทั้งหมดอะเราเพียงแค่จะขู่ให้พี่เจเจกลัวเท่านั้นน่ะเราไม่ได้อยากจะแกล้งพี่เจเจหรือเราจะทำร้ายพี่เจเจเลยนะ คือเราอะเป็นคนที่รู้ว่าพี่เจเจเขากลัวน้ำแต่เราก็ไม่คิดว่าเขาจะตกลงไปจริงๆทุกคน เรากะจะแบบเอาเงินมาประมาณเนี้ย แต่ มันเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นซะแล้วสิ แล้วอย่างนี้เราจะเอาชีวิตรอดยังไงอะไม่รู้ว่าพีทีจะเป็นยังไงบ้างด้วยอะดิ เอางี้แล้วกัน เดี๋ยวเราไปหาที่ตั้งแคมป์แล้วก็กบดานอยู่ที่ป่าที่เขาสักพักแล้วกันนะ นู่นภูเขาลูกนู้นเลยที่เราจะไปอะ โอ้แต่เหมือนว่าน้ำมันเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมีนะ แต่ว่าไม่รู้มีเงินติดตัวหรือเปล่าเนี่ยสิ เติมซะหน่อยแล้วกันนะ ถ้าเราจะหนีเนี่ยเราก็ต้องมีน้ำมันถูกไหม โอเค เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อนนะทุกคน กลัวจัง ปกติก็ขับรถไม่ค่อยเก่งซะด้วยสิ มันก็เป็นความผิดเราจริงๆนั่นแหละนะที่เราทำไปอ่ะ เครียดนะเนี่ยเอาจริงๆตอนนี้เครียดมากเลยค่ะทุกคนเพราะว่าเราไม่รู้ว่าพวกพี่ๆเขาจะทำยังไงกับเราหรือเขาจะตามล่าเราไหมหรือเจเจจะให้อภัยเราหรือเปล่าเพราะเขาตกน้ำไงเจเจเป็นคนที่กลัวมากอ่ะ เราไม่คิดว่ารถที่เราขโมยพี่เยมาเนี่ยมันจะดีขนาดนี้นะเนี่ยรู้งี้ขโมยตั้งนานแล้วอุ๊ยไม่ใช่พีพีไม่ใช่เป็นคนแบบนั้นนะคะทุกคนอย่าเพิ่งเข้าใจพีพีผิดนะพีพีไม่ใช่คนขี้ขโมยนะแต่ว่าคือแค่รู้งี้น่าจะยืมมาใช้สักก็ดีอะไรแบบเนี้ยใช่ค่ะใช่ๆๆน่าจะยืมมาใช้ พีพีเป็นคนหลงทางง่ายนะทุกคนนี่เรื่องจริงเลยอะแล้วตอนนี้เราก็หลงทางอยู่บนป่าบนเขาแล้วดิ ไม่อย่าตกนะโอ้ตกใจหมดเลยรถพี่เยมันแรงเกินอะพีพีไม่ไหวอะหวาดเสียวขับไม่ไหวกลัว โอ้มีสะพานด้วยจะรับรถพีพีได้ไหมเนี่ย ไป
A few moments later.
โอ้พีพีว่านะเอาเป็นตรงนี้แหละทุกคนที่ที่เราจะมากบดานเพราะว่าเนี่ยถ้าเกิดว่ามีใครมานะเราก็แค่ขับรถฟิวลงไปเลยดีไหมดีตรงนี้เลยเหมาะแก่การหนี โอเคเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่โอเคที่สุดแล้วงั้นเราจะเริ่มการตั้งแคมป์ก่อนพี่ก็ได้ระหว่างทางเนี่ยแอบซื้อมานะทุกคน นี่เลยเป็นแคมป์ ยุซึ ตั้ง ไม่น่ามีใครหาเราเจอนะนี่เรื่องจริงเลย เรียบร้อย มีแคมป์แล้วก็ต้องมี กองไฟ ช่วงนี้นี่พีพีกำลังอินกับการตั้งแคมป์มากนะทุกคน แต่ว่า มันต้องไม่ใช่สถานการณ์แบบนี้ดิ มันต้องไม่ใช่สถานการณ์ที่พีพีกำลังหนีอยู่ปะ คือตอนนี้พีพีกำลังหนีอยู่เว้ย มันก็เลยไม่ค่อยอินเท่าไหร่ อยากจะอินแต่ก็ไม่กล้าอิน มีแคมป์ไฟแล้ว มีอันนี้แล้ว โอ้ ถ้าไม่ใช่ไม่ติดว่าหนีอยู่เนี่ย บรรยากาศตอนนี้คือสวยมากเลยนะ ตั้งแคมป์มาตั้งแคมป์ พีพีว่าพีพีต้องทำอาหารสักหน่อยแล้วล่ะ โอ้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  ว้าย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  พีพีโดนไฟคอกตายอ่ะ ไฟมันคอกพีพี พีพีไม่ได้ทำอะไรผิดเลยอ่ะ ไฟคอกตายอ่ะทุกคน มาเจอแคมป์ก็โดนไฟคอกต้องโทรเรียกหมอก่อนคุณหมอช่วยพีพีด้วย ช่วยพีพีด้วย พีพีจะไม่ดื้อแล้ว อยู่คนเดียวทำไมมันลำบากอย่างเงี้ย
A few moments later.
เฮ้ย เฮ้ย การช่วยเหลือมาแล้ว คุณหมอพีพีอยู่นี่ช่วยด้วย พีพีกำลังกางแคมป์อยู่ ช่วยพีพีด้วย ช่วยนนท์ด้วย
มาชุบเลย
ไม่ชุบเหรอ
ชุบเลยหนูเอาเคสไปเลย
เย้ทางเฮลิคอปเตอร์มาช่วยพีพีกันแล้ว ขอบคุณค่ะคุณหมอ
ให้39ครับ
ทำไมมาตั้งแคมป์คนเดียวครับนี่อากาศดีจัง
ใช่ไหม อากาศดีใช่ไหม
จริงจริงอากาศดี
เหมาะแก่การหนี
ผีอะไร
หนีคนไง หนีคนมาตั้งแคมป์
หนีพี่หมอไม่ตั้งแคมป์
อืม
ใช่ ถ้าจะหนีพี่หมอมาตั้งแคมป์ตรงนี้แหละอากาศดี
แต่มันเสี่ยงตายนะตกเขาที่ยากเลยนะ
ไม่ตาย ก็นี่ไงมีรถ ถ้าเกิดว่ามีคนมาตามจับก็จะได้ขึ้นรถหนีเลย
แล้วทำไมพี่ตุยล่ะ
อ๋อ ตั้งแคมป์ไง นี่ไงไฟ
โอ
ผมไม่โดนไฟ
้
คุณหมอระวังนะ
ไหนหนูลองอยู่อ่ะ
อย่ารอสองคนดีนั่นไงไม่ตาย
โอ้
ถ้าหมอตายสองคนนะฮาเลยนะ
โห ถ้าหมอตายแล้วพี่พีจะทำยังไงอะ
ร้อนมากเลยร้อนอ่ะร้อนอ่ะ
เฮ้ย เจเจโทรมา เฮ้ย ไม่เอา ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลพี่พีพี่พีอยู่ไหนอะ
ว่าไง ว่าไงพี่ที
ไหนอะอยู่ไหนอะ
ทำไมอ่ะ อ๋อพี่ทีฟื้นแล้วเหรอ
แล้ว ไอ้รอดแล้วหนีมาได้
พี่รอดเหรอ
เขาจับไม่ได้สักคนเลย
เขาไม่ตามตีพี่ใช่ไหมอ่ะ
เขาไม่ตามแล้วตอนนี้หลุดแล้วตอนนี้เราอยู่ไหนจะได้ไปอยู่ด้วย
ใช่เหรอ เฮ้ย พี่จะมาจริงอ่ะ คือตอนเนี้ยพี่พีหนีขึ้นมาอยู่บนเขาแล้ว แต่พี่
บนเขาเหรอ
ต้องหนีให้รอดนะ ไม่งั้นเขาตามมากระทืบแน่เลย
หนีรอดแล้วไม่มีใครตามเลย
แน่ใจนะ
ใช่ไม่มีใครตามเลย
อ๋อ
เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่พีส่งโลมาให้พี่ได้ปะ
พี่จะหนีมาใช่ปะ
ไอ้ใช่ใช่จะไปอยู่ด้วย
เอาเหรอพี่ขับรถไหนมา
ยัง ยังอยู่บนถนนอยู่อะขี่ RSX สีแดง
อ๋อโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวพี่ส่งโลให้แล้วกันนะ
ครับ
ระวังโดนกระทืบนะพี่หนีให้รอดนะ
และระดับเนี้ย
ได้เอาละทุกคนเดี๋ยวเราส่งโลให้เจ้าหนี้ของเราก่อนนะ นี่รอดโล่งอกไปทีพี่ทีไม่เป็นอะไรนะคะแถมตอนนี้เราก็มีเพื่อนตั้งแคมป์เพิ่มเป็นคุณหมอกับคุณหมอ
A few moments later.
ทุกคน พอคุณหมอไปก็ไม่มีใครมาเล่นกับพีพีแล้วพีพีรู้สึกเหงา เอาเป็นพีพีจะเต้นรอบกองไฟแล้วกันเผื่อพิธีมาจะได้เห็นว่าเราอยู่ตรงนี้เราถือแท่งไฟแล้วก็เต้นรอบกองไฟไปด้วยแล้วกันนะ พอเวลามันไม่มีแฟลชอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่า ทุกอย่างมันดูมืดมนทุกอย่างมันดูไม่เหมือนกับเป็นตัวเราเลยอะเราคิดถึงเจเจอะแต่ถ้าเรากลับไปสู้หน้าเจเจไม่รู้ว่าจะสู้หน้าเจเจได้หรือเปล่าด้วยซ้ำอะเพราะเจเจจะให้อภัยเราไหมอะ ครั้งที่เรารู้ทั้งรู้อะว่าเขากลัวแต่เรา ก็ยังจะเข้าไปแกล้งเขาแบบนั้น เฮ้ย พี่ได้ยินเสียงรถ พี่ทีนี่ เฮ้ยทำไมมากันหลายคันน่ะ แย่เลยดิ
ไม่ต้องไปไหนเลยพีพีหยุดหยุดลงมาพีพี
ไม่
ลงจากรถเดี๋ยวนี้ถ้าเธอยังเห็นแก่ความเป็นพี่น้องเธอลงจากรถ
พี่สัญญาดิไหนว่ามาคนเดียวไง
เขาบังคับผมไม่พูดความจริงอะ
พี่สัญญา
ไม่ต้องไปว่าคนอื่นหรอกพี่ทีโดนหนักมากเธอรู้เปล่าพี่ทีโดนกระทืบโดนทั้งไม้โดนทุกอย่างเลยเธอไม่สงสารบ้างหรอเธอทำอ่ะการกระทำของว่าเธอทำด้วยกันอ่ะแต่เธอให้คนเดียวแบกรับไว้เธอไม่สงสารเขาหรอเธอยังว่าเขาอีก
พี่ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
เธอรู้จักสำนึกหรือเปล่าในสิ่งที่ตัวเองทำอ่ะ
สำนึกแล้ว
เธอรู้ไหมว่าฉันกลัวแค่ไหนอ่ะเธอเอาฉันไปอยู่ใกล้น้ำทั้งที่เธอก็รู้เนี่ยนะว่าฉันกลัวน้ำกลัวน้ำแบบ
ก็ไม่ได้ตั้งใจ
จริงๆด้วย
รู้แล้วไม่ได้ตั้งใจพี่แค่ขู่อ่ะกะว่าจะขู่ให้กลัวเฉยๆแล้วก็ให้เอาเงินมา
คือความเป็นพี่น้องของเราอ่ะคือเธอไม่รู้สึกถึงมันแล้วใช่ไหม
รู้สึกก็พี่ขอยืมเจเจแล้วอ่ะ
ฮะ
ฉันไม่อยากพูดเยอะอะเอาพีพีขึ้นรถเลยค่ะ
พี่ไปไหนอ่ะ สูงอ่ะ
อืมคือผมมาไม่รู้หรอกนะว่าคุณสองคนน่ะทะเลาะอะไรกันแต่ผมก็จะไม่ยุ่งแล้วกันให้เป็นเรื่องของพี่น้อง
พีพี รู้สึกไง
เดี๋ยวท้อง
เธอกลัวความสูงใช่ไหม
ใช่ถึงจะไม่มากเท่าเจเจกลัวน้ำแต่ว่าพี่พีก็ไม่ชอบมันอยู่ดี
เธอลองมายืนตรงนี้
ตรงนี้แหละ
มานี่
มันสูงอ่ะ
ทุกคนไม่ต้องเข้ามาก็ได้ค่ะแต่ขอเจเจคุยกับพีพีสองคนเธออยากจบความเป็นพี่น้องของเราแล้วใช่ปะ
ไม่ได้อยากให้มันเป็นถึงขนาดนั้น
แต่ว่ามันผิดตั้งแต่ที่เธอเริ่มคิดที่จะทำมันแล้วอะเธอไม่ต้องคอตกหรอกเรื่องทุกอย่างอะมันเกิดขึ้นไปแล้วฉัน
ขอโทษ
มองว่าเธอไม่ได้คิดว่าฉันเป็นพี่น้องของเธอเลย
ไม่พี่ไม่ได้คิดแบบนั้นพี่ไม่ได้ตั้งใจ
พีพี เราจบความเป็นพี่น้องของเราตอนนี้เหอะ
ไม่เอา
ไม่อะฉันเสียใจกับการกระทำของเธอมากๆฉันไม่คิดเหมือนกันว่าคนที่มาทำร้ายฉันได้คือคนใกล้ตัวขนาดเนี้ยเธอคือคนที่ฉันเห็นความสำคัญมาตลอดฉันไม่เคยทำร้ายเธอเลยฉันคอยปกป้องเธออย่างเดียวเธอจะงอนอะไรเธอจะโกรธใครฉันไม่เคยเข้าข้างคนอื่นเลยฉันเข้าข้างเธอคนเดียวนี่หรอคือสิ่งที่เธอทำกับฉันอะ
พี่ขอโท
นี่หรอคือสิ่งที่เธอตอบแทนฉันอะ
ษ ที่ไม่ได้ตั้งใจทำให้มันเป็นแบบนี้
ไม่หรอกมันจบตั้งแต่ที่เธอคิดแล้ว
แค่อยาก
เธอเห็นข้างหลังนั้นปะ
ขู่เฉยๆเอง
เธอเห็นข้างหลังเธอปะ โดดลงไปเราจะไม่ใช่พี่น้องกันอีกรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำซะ
พี่ขอโทษทุกอย่างที่พี่ทำมามันทำให้เจเจ รู้สึกแย่ขอบคุณนะที่เป็นช่วงเวลาดีๆของพีพี พีพีไม่คิดว่าเจเจจะเกลียดพีพีมากขนาดนี้พีพีขอโทษพีพีไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นเรื่องใหญ่ ขอโทษทุกคน แล้วก็ขอบคุณนะคะบ๊ายบายเจเจ
อืม พี่
ว่าไง
ฉันพูดเล่น
เจเจเธอพูดเล่นแบบนี้ได้ยังไงอะถ้าฉันตกออกไปจริงๆแล้วถ้าฉันไม่มีตัวตนแล้วอะ
เธอยังไม่โดนหรอกฉันรู้ว่าเธอกลัวความสูง ฉันก็แค่อยากให้เธอรู้จักสำนึกไว้บ้างอะว่าสิ่งที่มันทำอะมันคือสิ่งที่ผิด
ฉันสำนึกแล
การที่เธอทำแบบเนี้ยมัน้ทำให้ทุกคนเดือดร้อน
ว ฉันรู้แล้ว
เธอก็รู้นี่ถ้าเธอมีปัญหาอะไรพวกเราอ่ะก็คอยอยู่ข้างเธอเสมอ ถ้าเธอขอตังค์ไปใช้สุรุ่ยสุร่ายอ่ะมันไม่มีใครให้หรอกแต่ถ้าเธอเดือดร้อนจริงๆอ่ะต้องโดนตามทวงหนี้หรือว่าไปยืมคนเงินคนอื่นมาถ้าเธอพูดตรงๆกับพวกเราอ่ะมันมีหรอที่พวกเราจะไม่ให้อ่ะ
พี่ก็แค่กลัวเพราะว่าพี่ใช้เงินเก่ง
เธอคิดน้อยเกินไป
พี่ยังเด็กอ่ะ
เด็กอะไรเราอายุเท่ากัน
แต่พี่อายุห่างจากเจเจตั้ง1 วิ พี่ยังเด็ก
แค่วิเดียวเนี่ย มันปุ๊ดปุ๊ดมานิดเดียวเองเด็กกว่าหนึ่งวิฉันไม่นับว่าเด็กหรอกก็ทรงผมบ้าอะไรของเธออะไปเปลี่ยนเลยนะ
พี่ยังเด็ก รู้แล้วพี่แค่มัดรวบขึ้นไปเฉยๆ
ครั้งเนี้ยฉันอยากให้เป็นบทเรียนของเธออะฉันไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าเธอหรอกเอาตรงๆนะฉันรักเธอจะตายฉันฆ่าเธอไม่ลงหรอก
พี่ก็รักเจเจเหมือนกันขอโทษนะ
คนที่ควรขอโทษนะไม่ใช่แค่ฉันนะพวกพี่เขาด้วย
รู้แล้วพี่ขอโทษเดี๋ยวพี่จะไปขอโทษพี่ๆทุกคนเลย
ไม่เป็นไรนะไม่ต้องคิดมาก แต่ว่าเรื่องของฉันน่ะฉันไม่โกรธเธอแล้วฉันไม่ว่าอะไรเธอหรอก แต่ว่าเออเรื่องของพี่ๆเขาอะ เคลียร์กันเองนะ
พี่ขอโทษ พี่ไม่ได้ตั้งใจ พี่ตั้งใจแหละแต่พี่คิดน้อยไปหน่อยเรื่องทำให้ทุกคนเดือดร้อนแล้วก็เรื่องที่พีพียืมเงินพี่ที แล้วก็เรื่องที่พีพีทำให้พี่ๆคิดว่าพีพีเป็นคนร้ายผลักเจเจตกน้ำ
โอเคเยี่ยวเรามาเคลียร์ดิ
ถ้าน้องมันสำนึกแล้วอะเราก็ให้อภัยแค่นั้นเอง
พี่รู้ว่าพี่ๆรักพีพีมาก แล้วก็พีพีก็ดื้อหลายครั้ง แต่พี่ๆก็ให้อภัยพีพีตลอด ขอบคุณนะคะ แล้วก็ขอโทษด้วยจริงๆ พีพีไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นเรื่องใหญ่แบบนี้
แต่รู้ใช่ไหมว่าเราอยู่ในแก๊งแล้วอ่ะมันมีกฎแก๊งอยู่นะว่าสิ่งที่เราทำอะมันก็ผิดกฎอยู่
พี่จะไล่พีพีออกเหรอ
อ่าไม่ไล่หรอกครับแต่ว่าสิ่งที่ทำอ่ะมันมีผลที่จะตามมาอยู่แล้วอ่ะเวลาเราทำอะไรไว้อ่ะ
แล้วให้พี่ทำยังไงอ่ะ
โดดหน้าผาครับ
ไม่เอาไม่ต้องให้พี่พีโดดแล้วปรับเงินก็ได้ไม่ต้องให้พี่พีโดดหรอกค่ะโดดไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรกับแก๊งอยู่ดีใช่ไหมเราก็ต้องฟาร์มหนักขึ้นแล้วก็หาเงินมาส่งแก๊งเป็นค่าปรับแทนแล้วกันเจเจว่าโดดหน้าผามันหนักเกินไปอ่ะ
งั้นก็เอาแบบนี้ก็ได้ครับถ้าโดดหน้าผามันหนักเกินไปพี่พีไปฟาร์มเนื้อให้พวกผมได้ไหมทำสเต็กผมกินได้เปล่า100 ชุดอ่ะ
100 ชุด พี่ที ที่ต้องไปด้วย
เพราะว่าสิ่งที่พี่พีทำอ่ะถือว่ามันเป็นสิ่งที่ร้ายแรงนะสำหรับเจเจอ่ะรู้อยู่แล้วนี่ว่าเจเจกลัวน้ำ
หนูค่ะ พีพีสำนึกแล้ว พีพีทำ
โอเคนั้นก็ตามนี้นะ
ครับผม
ทีหลังก็อย่าทำอีก
ค่ะ
โอเคไหมเยี่ยว
ตามนั้น
โอเคครับ
พี่ทีอ่ะ
ไม่ใช่กระโดดทีไปทำเนี้ย
คือพี่ทีเขากำลังจะบอกว่าถ้าเดือร้อยชุดที่โดดดีกว่า
ยาฮู ดีนะพี่ทีเลือกเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ทีพี่ที
พี่พร้อมยังพี่พร้อมยัง
พี่ที พี่ที โอ้เกือบตายอะพี่ทีพี่ทีโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหพี่ที ดีนะพี่พีรัดเข็มขัดแล้วอ่ะพี่เข้าใจแล้วแหละว่าเวลาเจเจตกน้ำอะเจเจคงรู้สึกเสียวท้องแบบนี้ว่า
เป็นไง
โอ้โหมันเกินไปอ่ะพี่ที พังหมดแล
รู้ยัง้
ว
รู้ยังว่าความกลัวของแต่ละคนไม่เท่ากัน
รู้แล้วเราไม่ควรเอาความกลัวของคนอื่นมาเป็นเรื่องล้อเล่นจริงๆ เรื่องเรามันก็จบลงด้วยดีนะคะก็ไม่ต้องมีเลือดตกยางออกอะไรแล้วแถมเราก็ได้ปรับความเข้าใจกับเจเจแล้วคือเรารู้สึกผิดจริงๆนะทุกคนที่ทำให้เจเจตกน้ำอ่ะเราไม่ได้อยากทำให้เจเจตกน้ำเลยเว้ยถ้าเกิดว่าแบบเรารู้ว่ามันจะตกลงไปจริงๆอ่ะเราคงไม่พาเจเจไปอยู่ตรงนั้นอ่ะ เราเพียงแค่ต้องการขู่เจเจเท่านั้นเพราะว่าอยากให้เจเจเอาเงินมาให้เราแต่ไม่คิดว่าผลมันจะแรงขนาดนี้ค่ะก็นั่นแหละรับกรรมไปเดี๋ยวต้องไปหาเนื้อมาให้กับแก๊ง100ชุดแล้วก็ต้องไปตีลิงประมาณหลายพันตัวแน่ๆแต่ตอนเนี้ยต้องไปเปลี่ยนชุดก่อนนะไม่อยากใส่ชุดสีดำแล้วมันไม่เข้ากับพีพีเลยทุกคนก็เอาเป็นว่าถ้าใครอยากจะติดตามเรื่องราวต่อนะคะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องของSoomnyViviiและครั้งหน้าเนี่ยเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อติดตามพี่ๆพฤษภาและppjjไปพร้อมๆกันนะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะไปแล้วนะคะบ๊ายบายอุ๊ย พี่ทีขับดีๆ
รถมันแรงไปอะดิ
โอ้ บ๊ายบาย ย